สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ จักหน่อยนะพี่น้อง กับบรรยากาศมื้อนี้ มืดครึ้มพี่น้อง บ่มีฮอดแสงแดด โอ้ คาดว่าฝนสิตกพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ออกมาเช็คเบิ่งผลไม้เฮาพี่น้อง บ่แม่นเนาะ เครื่องปลูกเฮา ของอยู่ของกินเฮาพี่น้องเฮา หลังจากที่เฮาบ่ได้ออกมานานแล้วพี่น้อง หลายมื้อ โอ้ ตั้งเท่าใดแล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ยินข่าวว่ามันเป็นแล้วเนาะ เป็นรูปเป็นร่างแล้วไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาบ่าวชัยสิพาไปเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆ พี่น้อง ลมแฮง เสียงก็อาจสิบ่ได้ยินแน่พี่น้อง เพราะว่าเสียงลมแฮงแฮง ไปพี่น้อง ลมแฮงขนาดพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นฝายของเฮานั่นเองพี่น้อง ยังบ่สำเร็จ ยังบ่มีอันนั้นมัน เฮาสิใส่ท่ออยู่ อ๋อ โถ ลม ลม ลมเป็นลม อันนี้ก็คือน้ำที่เฮาใช้หดผักเนาะ มันสิเบิดแล้วพี่น้อง แห้งกัน แห้งเข้า แห้งเข้า งัวก็กินตลอดเนาะ งัวควายปล่อยแบบธรรมชาติยามนี้ ออกมากับหลานกับเอื้อยสองคน หลานชายหนึ่งคน เป็นคนหาบน้ำ โอ้ ดุขยัน คันวันเสาร์แล้วต้องได้ออกมาหดผักนำแม่ก่อน หนึ่งหลานชายก็มาแล้ว ได้แล้วหาบหนึ่ง ไคแต่มื้อนี้มันบ่แดด แต่ก็บ่ไคแล้วมันหนาว คาดว่าสิฮ้อนก็ยังบ่ฮ้อน ฮ้อนได้มื้อเดียว หนาวอีกคือเก่า มื้อนี้ก็ลมมืดฝน ไฟก็ดับมื้อนี้นะ 12 โมงจั่งสิมา อาโก สิเฮ็ดแนวใดบาดนี้ ลงคลิปก็บ่ได้ สัญญาณเน็ตบ่มี นี่หาบที่สอง เต็มคุ ไปพี่น้อง <coughs> หาเบิ่งผักนำกันพี่น้อง เฮาบ่ได้ปลูกดอก แต่ว่าเขาเอื้อย เขาแม่ เขาน้าสาวปลูก เฮาเป็นคนกิน หมากแตง ไปเบิ่งหมากแตงพี่น้อง มันได้ยินข่าวว่าเป็นแล้ว โอ้ ออกมาแต่เช้าอีหลี ไกลเติบ หาบน้ำนี่ก็ออกกำลังกายไปในตัวเลยเนาะ แต่เย็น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  หลานชายของเฮียน ม.5 แต่ว่าขยันขนาดเลย วันเสาร์ออกมาหดผักนำแม่ เป็นคนหาบน้ำให้แม่ พุ้นละพี่น้อง นี่นะพี่น้อง หมากแตงเป็นแล้ว แต่ว่ามันบ่ใหญ่ มันน้อย แนวมันน้อยบ่ ด้านนี้ก็จะมีแต่หมากแตง ล็อกนี่สิเป็นหมากถั่วพี่น้อง หมากถั่วกำลังขึ้น อีกบ่โดนก็ได้เก็บ อ๋อ หอม แตงก็แตงน้อยๆ บ่ ก็มีแต่อันน้อยๆ พอได้กินกับป่นบ่
กินได้
อังเพิ่นเลยเนี่ย
อ้อยนี่แหละ
อันแล้วเอ้ยดอกนะซะ
ห้องละดอกเหือหลุมนั่นเด้
อันผู้มาเลิงๆ นะบ่
ฮาว
อันนั้นนะ
แตงฮาว ผู้เพิ่นแตงมาลง
ก่อน อันนี้เนี่ยซะ
อันนี้ก็ของอ้อยนั่นแหละ
ก็บ่จะว่าน้อยแท้
เอาได้แต่แตงน้อยอยู่ว่าจะได้แนวลงแล้วมันมีให้
มาโทนี่นะซะ
ก็หังละดอกอันแล้วนะหัวเหือนั่นนะ
เหือนี่นั่นใด
เออ
เออ อันนี้นะเหือของเขา หาแตงมาแตงฮาวบ่จะดอกนี่ เราไปเอาแตงฮาวมาเสียปูนะ
ซื้อนำกันนี่แหละ เอ้ย แล้วก็ซื้อในกินก็ซื้อพุ่นละคนละมีอ้อ คนได้แตงน้อยนะ
อีหยังแตงขาว แตงกวานี่บ่
แตงกวานี่แหละ
เขาจะว่าแตง มันจังฮาวซะ
อันนี้เอามัน
มันน่ะ เออ มาโลงนี่เนาะ
ปีแล้วนี่ก็แตงดำมาข้างมันแล้วได้แนวมาลง แล้วเขาจะได้มาลง ไปซื้อมันไม่ได้มันมืด มันไปซื้อก่อนมันก็ได้
เฮ้ย แล้วปีแล้วนี่บ่หลาย ปีนี้มันจะมีเป็นบ่นะ
ปีแล้วนี่มันดกนี่นะ
หอมกระเทียมบ่นี่นะ บัดอันนี้นะแตงจริงบ่นี่นะ
แตงจริง แตง
แตงไทยน้อยๆ นะบ่ ปาดโธ่ งามขนาดพี่น้อง สวนใหญ่ๆ ไม้น้องตะกร้าเฮา ปลูกมันก็สำบายอยู่ดอก มันบ่ได้เฮ็ดสวนไว้เด้ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว ปลูกพอบ่ได้ซื้อพี่น้อง ได้ขายพร้อมอีกนะเนี่ย หมากถั่วนี่ครับ มันเป็น ปานสิกินเบิด ยามมื้อเช้าก็สิออกมาหดนี่แหละพี่น้อง แต่ก็บ่ามื้อได้ บ่ได้หดตลอดนะพี่น้อง อันหดตลอดก็บ่ไหวดอก แต่มันก็ เพราะมันก็อังอยู่ น้ำมันก็ซึมตลอดเนาะ หดมื้อหนึ่งสองมื้อออกมาจอบเบิ่ง งัวก็ได้แค่มองนี่นะ เข้ามาบ่ได้ดอก เขากั้นไว้แล้ว ผลผลิตกำลัง อ๋อ หอม หอม หอมพี่น้อง ถี่คักอีหลีหอมบัวนี่ มะเขือพี่น้อง มะเขือ ยังบ่ครบเครื่องเนาะ ยังบ่ได้ทุกอย่างปานใด นี่แหละหมากถั่วนี่แหละ งาม รอมันเป็นเนี่ย โก้ยโลดนี่นะ ทำสิกิน มื้อนี้ โอ้ย เฮาว่าสิไปหาอันนะ เฮาว่าสิลงของ บัดบ่ได้ลงแล้ว มันหนาวโพดโพ ตอนนี้ฝนตกคิดว่าได้พี่น้อง ยิบๆ มาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นป้ากับเอื้อย โอ้ ไล่หลังกันมาแล้วพี่น้อง ต้องซอยกันคนละไม้คนละมือ จังหวะแต่หมากแตงนี่แหละ แลมเบิ่งบ่จักบาท กินได้เบิ่ง เฮาสิซิมเบิ่ง เอาคาต้นเลย เอื้อยว่าต้นนี้เนาะ ซิมเบิ่งก่อน ซิมคาต้นแล้วพี่น้อง ก็ถึงกันแม่ แตงมันแมงอ่ะ ฮะ แตงโลงบ่เนี่ย เอาก่อน ละตันน่ะมาหายมื้อนั้นบางใหญ่ ทำแฮนนี่ เออ ละตันเห็น นะหายมื้อนั้นทำแฮน ฝนตกแล้ว มันหอดพักบ่ ทำ 2 โมงแล้วยามนี่ ได้แล้วเห็นแล้ว หมากม่วงก็ แต่ว่าอันนี้ยังนะป้า แซ่บขนาดพี่น้อง กินก็ก่อย เอาคน อื้อหือ น้ำลายแตก อื้อหือ ข้าวต้น ตกก็ได้แต่ส่ำนี้แล้ว บ่อนไปเฮ็ดงานนั่นใด ตกเสยบ่
ตกสองเทื่อ แต่ว่ามันมีแฮง แต่ก่อนพุ้นน่ะก็ตก ก่อนพุ้นน่ะก็
นั่นปกเปกปกเปกอะไร
ตกลงมาแล้วนะ
แห้งแล้ว แห้งแล้ว อ้อ ตกอีหลี มันจั่งไคได้บ่ มันจะตกซ้ำเลย จังนั้นมันก็ยา ตอนนี้ฝนตกแล้ว ตอนนี้ฝนตกแล้วพี่น้อง เฮาก็สิได้ปิดคลิปแล้วพี่น้อง สิได้อำลาพาจากแล้ว เฮาสิเข้าบ้านก่อน ฝนตกแบบนี้บ่ไหว เดี๋ยวโทรศัพท์สิเปียก จั่งใดก็ขอขอบอกขอบใจเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเนาะ กดติดตามบ่าวชัย ฝากกำลังใจให้ด้วยเด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝนตกแล้ว สบายดี